Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัยหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ วันนี้ยินมาพร้อมกับรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นตัว C สองร้อย Coupe AMG Dynamic W สองศูนย์ห้า ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์น้อยแต่ถนนมาเพียงแค่ สองหมื่น กับอีก แปดพันโลเท่านั้น กับราคาสุดคุ้มวันนี้ สองล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันของคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งกันชนหน้ากันชนหลัง AMG Body Styling ค่ะ กระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้านะคะ ตัวท็อปสุดตัวใหม่เลย Multi Beam แอล อี ดี ได้เป็นล้อแม็กอลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็นแม็ก AMG นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เขาก็มาพร้อมกับความสปอร์ตค่ะ ด้วยกระจกไร้ขอบแบบ frameless แบบนี้นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็ระบบเข้าออกแบบอัจฉริยะ Keyless Go นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหุ้มในหนัง Artico สีแดงเลยค่ะ ได้เป็นเบาะแบบ sport seat สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ Memory Seat ได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเสียงตัวท็อปสุดค่ะ Burmester เสียงนุ่มเสียงไพเราะแน่นอนพวงมาลัย AMG แบบ สาม ก้านท้ายตัดแบบนี้ที่มีปุ่ม Touch Control ที่พวงมาลัยแล้ว ได้เป็นเกียร์คอ เก้า สปีดพร้อมกับ Paddle Shift หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลแบบ Full Digital เลยค่ะ สามารถดูฟังก์ชันต่างๆ ได้จากผ่านเรือนไมล์ได้เลย ส่วนหน้าจอกลางเนี่ยขนาดใหญ่ค่ะ สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ รองรับครบทุกฟังก์ชันเลยถัดลงมานะคะ คอนโซลกลางเนี่ยจะตกแต่งแบบลายไม้สุดหรูเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวระบบ Touchpad ควบคุมหน้าจอนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้ได้มาถึง ห้า โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเอง สามารถเลือกขับขี่ได้แบบสนุกเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เขาให้ความสปอร์ตมาเต็มรูปแบบเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้นั่งได้จริง ค่อนข้างที่จะสบายอยู่ค่ะนะคะ เราสามารถเลื่อนเบาะเข้ามาได้นะคะ เลื่อนเบาะไปชิดได้วางของได้แล้วก็นั่งได้จริง แอร์ด้านหลังมีมาให้ค่ะ สภาพของคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าคันนี้เขาแตะถนนมาเพียงแค่ สองหมื่นกับอีก แปดพัน กิโลเท่านั้น กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่า ได้เป็นเลขไมล์น้อยและที่สำคัญบอดี้สีขาวแบบนี้เป็นสีนิยมอีกด้วยค่ะค่ะ ด้านบนเนี่ยเขายังมาพร้อมกับม่านกั้นแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวหลังคา panoramic sunroof อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสวย perfect มากๆเลยคันนี้เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ สองล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะด้านหลังจะให้ความ slope ค่ะ สไตล์คูเป้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลย ไฟท้าย แอล อี ดี ยาวมาถึงช่วงข้างเลย ดีไซน์มาสวยมากๆ ได้เป็นชุดแต่งท่อคู่เสริมโครเมียม AMG Body Styling ค่ะ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าจะใช้ตัวระบบ Hand Free Access แบบนี้ก็ได้ค่ะ เปิดปิดได้ไม่ใช้มือนะคะ เรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลย ผู้หญิงอย่างยีนอย่างเงี้ยชอบมากๆเลยนะคะ เวลาเราถือสัมภาระอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ระบบนี้เปิดปิดได้เลยค่ะด้านในนะคะก็คือกว้างมากๆเลย เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย ห้องเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ เครื่อง สองพัน ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าเลยทีเดียว ขับมันขับสนุกแน่นอน คันนี้ยังมาพร้อมกับวารันตีซ่อมศูนย์ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ หมดวันที่ สอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ ซื้อไปสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ มีวารันตีเหมือนกับศูนย์เป๊ะเลยค่ะ คุณลูกค้า สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ยินฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยินจะมารีวิวอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure